สวัสดีค่ะ เห็นไหมคะว่าวันนี้มีขนมมาเต็มเลยนะคะ แน่นอนค่ะวันนี้เราจะมารีวิวขนม มิสดรีมกันนะคะ พี่เชื่อนะคะว่าหลายคนเนี่ยอยากจะลองสั่งมากินดู แต่ว่าไม่รู้ว่ารสไหนมันจะอร่อยนะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะบอกว่ารสไหนอร่อยที่พี่ชอบที่สุดนะคะ แต่ว่าแอบแกะกินไปแล้วนะคะ2รสด้วยกันก็คือเป็นคอนเฟลกเมลรส original นะคะ กับรสพิซซ่านะคะ ก็อร่อยนะคะ แต่ว่าชอบเป็นรสชาติหวานมากกว่า แต่ตอนนี้เราก็มาดูชื่อร้านที่ส่งมาให้พี่หยงรีวิวกันก่อนนะคะ ก็นี่นะคะจะเป็นร้านขนมมิสดรีมนะคะ ที่ส่งมาให้พี่หยงชิมกันนะคะ น้องน่ารักมากๆเลย เห็นไหมนี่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  ก็จะขายขนมมิสดรีมนะคะ ก็สต็อกแน่นมากเลยนะคะร้านนี้ก็อย่าลืมไปกด follow กันนะคะ แล้วก็ ก่อนที่เราจะไปชิมกันนะคะ เราก็จะบอกก่อนเลยค่ะว่าใครที่จะไปซื้อขนมมิสดรีมจากร้านนี้นะคะ ให้บอกว่ามาจากรีวิวพี่หยงนะคะ น้องๆก็จะได้ของแถมก็เป็นส่วนลดน้องๆก็จะได้รับสิทธิพิเศษไปเลยนะคะ ถ้าน้องๆบอกว่ามาจากรีวิวพี่ตันหยงนะจ๊ะโอเค เราจะไม่รีรออะไรเราจะชิมกันเลยนะคะ ชิมให้หมดเลยดีกว่า นี่คอนเฟกรสชีสนะคะ ตอนนี้มีชีส smoky barbecue คอนเฟกนะคะ ก็จะมีทั้งหมด4รสชาติด้วยกัน มี cheesy barbecue พิซซ่าอิตาเลียน original คือคาราเมลนั่นเอง โอเค 3 สิ่งนี้นี่แหละที่เราอยากกินมากๆอ๋อ อันนี้รู้สึกว่าเขาเพิ่งออกใหม่ในช่วงฮาโลวีนนะคะ เป็นแท่งนะคะ แล้วก็สอดไส้ช็อกโกแลต เราจะชิมอันนี้ แล้วก็ป๊อปคอร์นรส sour cream นะคะ บราวนี่กรอบ เรามากินบราวนี่กรอบกันก่อนดีกว่า โอ้ย มีประมาณนี้ เราจะมาชิมกันให้ดูว่าอร่อยไหม เขาบอกว่าอร่อยมาก แล้วก็ยิ่งกินกับนมยิ่งอร่อยนะคะ อร่อยมาก นี่ของท้ายว่ากินกับนมนี่โคตรอร่อยเลยอะ เก็บก่อน แอบไม่เคยกิน อร่อยมาก โอเค เราจะมาชิม sticky dark chocolate wafer roll รส dark chocolate มา ก็จะให้มาเป็นในแพ็กเกจนะคะ มันก็จะเป็นถาดมาให้แบบนี้ อันนี้กินกับนมก็อร่อยนะ อร่อยมากบาปไหมเนี่ย กินให้ดู อร่อยมากค่ะ โอเค สุดท้ายเราจะกินกันนะคะ ตัวเด็ดแน่ๆ คิดว่ามันเด็ดแน่ๆ ป๊อปคอร์น sour cream นะคะ มิสดรีมป๊อปคอร์น sour cream แกะ ไม่ผิดหวังเลยนะคะเนี่ย เราต้องไปสั่งต่อค่ะ โอเคค่ะหลังจากที่เรากินกันไปแล้วนะคะ เราการันตีได้เลยว่าอร่อยแบบไม่ผิดหวังแล้วก็ไม่เปลืองตังค์35 บาทแน่นอนโอเคเราจะมาให้รู้ราคากันก่อนนะคะราคาคอนเฟกมีทั้งหมด4รสนะคะคาราเมลชีสบาร์บีคิวแล้วก็พิซซ่านะคะซองละ35 บาทแต่ว่าถ้าซื้อ3ห่อเนี่ยก็จะ100 บาทแล้วก็ ป๊อปคอร์น5 บาทเหมือนกันหุ้ยถูกอร่อยด้วยอ่ะกินติกินต่อบราวนี่39 บาท อันนี้ stick 3ห่อ100เหมือนกัน35 บาท
ซื้อเลยอย่ารอช้าค่ะไปซื้อเลย
IG นี้ไปซื้อเลยอร่อยมาก อย่าลืมนะคะใครไปซื้อจากร้านนี้นะคะบอกไปเลยว่ามาจากรีวิวพี่หยกนะคะน้องๆจะได้ส่วนลดแล้วก็ ของแถมนะคะไปเลยไปซื้อไปกิน
อร่อยมาก